วันนี้ก็เลยกล่าวว่าเดี๋ยวเราจะเอาลิงดำเนี่ยออกมาให้ดูนะทุกคนนะเราจะลองโดดนอนดูนะครับผมว่าโดดนอนเนี่ยมันจะเป็นยังไงมาแล้วผมรอไปที่มือนึง รอไปที่มือนึง ไปแล้วโอ้โหจะไปจัด โอเคครับก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพรักทุกๆคนทุกๆท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ โรงกลึงของน้าบู้หรือว่าเป็นแบบว่าคนที่เคยทำโรงกลึงแต่ก่อนอ่ะทุกคนเข้าใจไหมแบบว่าแต่ก่อนที่ผมไม่มีโรงกลึงที่พี่แบงค์ไม่มีโรงกลึงอ่ะเราก็จะมาทำกันที่นี่นะครับผมแต่ว่าน้องๆก็จะอาจเห็นนี้ร้านนี้ก็จะเป็นร้านของเสี่ยโทเองนะครับผมที่ครั้งที่แล้วตอนที่เราปั้นส้มๆเนี่ยเราก็มาซื้อของที่นี่นะทุกคนก็อย่างที่บอกเลยคือวันนี้น้องๆถามหลายคนมากว่าเฮ้ยพี่ลิงดำพี่ไปไหนคือลิงดำเนี่ยมาขึ้นงานอยู่ที่โรงกลึงก็ขึ้นที่กันสะบัดนะครับผมแต่ว่าตอนนี้นะเขากำลังเร่งทำให้อยู่นะครับส่วนของผมเนี่ยมันต้องจัดตรงนี้ไงพอจัดตรงนี้เสร็จปุ๊บตอนนี้ผมโหลดใช่ไหมตรงเนี้ยมันเป็นเรียวอ่ะนะเขาก็เลยจะแบบว่าจะขอเก็บงานให้มันดีๆหน่อยเพราะว่าตอนเนี้ยการสะบัดของเราก็มีแล้วแล้วก็ตอนนี้ขึ้นงานแล้วเหลือแต่หูจับเว้ยทุกคนหูจับปกติจะมีอย่างนี้ใช่ไหมปกติคนเราอ่ะเขาจะถอดตรงเนี้ยแล้วก็ใส่เข้าไปเลยเว้ยแต่ผมไม่เอานะบอกว่าเอางี้ดีกว่าใส่เข้าไปปุ๊บแล้วก็มีที่จับอ่ะแต่ว่ามันยังไม่เสร็จทีเนี้ยก็เลยกล่าวว่าเอ้าเดี๋ยววันเนี้ยเราไปขับลิงดำให้ดูมั่งเพราะว่าตอนนี้เราไปเนี่ยคือลิงดำเราอ่ะไม่ได้ออกลงเลยเข้าใจป่ะทุกคนแบบว่าเก็บแบบอยู่ในรังแบบมีคนตามเยอะวันนี้ก็เลยกล่าวว่าเดี๋ยวเราจะเอาลิงดำเนี่ยออกมาให้ดูนะทุกคนนะ
Okay. Okay.
มาทุกคนก็ลิงดำของเรานะก็ตอนนี้คือน้องๆอาจจะรู้แล้วว่ามันเป็นข้อมูลใหม่นะแต่ว่าข้อมูลใหม่ตอนนี้คือข้อมูลอ่ะตอนนี้ได้3ข้อมูลไว้ก็คือ1ลูกที่แล้วเป็นข้อมูลหัวแหลมหลบหัวแหลมหลบแต่ว่าลูกอันเนี้ยเป็นหัวแหลมเฟี้ยวใช่ไหมแต่ว่าอีกอันนึงพี่แบงค์เจอข้อมูลใหม่บางคนถามว่าเฮ้ยพี่อะรถข้อมูลใหม่แต่ละคันเนี่ยคันไหนแรงที่สุดก็ถ้าเทียบเลยนะครับผมก็คือพี่แบงค์ตอนนี้แรงสุดแล้วแม่งรถแกโคตรแรงเลยเฮียท้ายเดินจัด
Okay.
และอีกอย่างหนึ่งแกตัวเบาด้วยแล้วก็อันดับ2นะจะเป็นรถหอยเกมรถไอเกมเนี่ยคือมันแรงยังไงรู้ไหมทุกคนรถไอเกมเนี่ยตอนนี้หัวมันแหลมเฟี้ยวเลยเนี่ยหัวแหลมอย่างนี้เลยมันบอกว่าป๋าเอาหัวมันไม่ต้องแหลมนะได้ลองข้อมูลแต่ผมขอหัวแหลมเลยคือหัวมุดซุ้มอ่ะเข้าใจไหมทุกคนหัวสามเหลี่ยมมุดซุ้มแทงแม่งแทงแบบว่าคือพร้อมอ่ะพร้อมพีชีพรถมันอ่ะแต่บอกเลยว่ารถไอเกมตอนนี้ผมเห็นมันวิ่งอยู่ที่152G แล้วมั้งตอนนี้เห็นไปวิ่งนะเพราะว่าหนึ่งเลยเกมเนี่ยหัวแหลมเฟี้ยวแล้วก็เปลี่ยนยางแต่ส่วนข้อมูลของผมเนี่ยมันได้ข้อมูลแบบว่า CC ยังไงก็ไม่รู้ผมก็ไม่เข้าใจเขาหลักการเขานะทุกคนเขาก็เลยอยากลองดูตอนนี้ของผมเป็นหัวตรงแต่ว่าหลบน้อยกว่าลูกแรกนะตอนนี้มันมีข้อมูลอยู่3ข้อมูลนะทุกคนเข้าใจไหมอันเนี้ยคือคันนี้เป็นข้อมูลที่3เดี๋ยวถ้าสมมุติว่าวันเนี้ยผมลองมาหมอบดูแล้วแล้วทีนี้ถ้ารถมันไปไม่ไหวหรือว่ารถมัน G น้อยเดี๋ยววันนี้ผมจะลองวัด G GoPro เนี่ยผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่า GoPro เนี่ยเราจะมี G ให้ดูหรือเปล่านะแต่บอกเลยว่า G ใน GoPro ถ้าเนี่ยผมมาเปิดข้างนอกเนี่ยผมเปิดทิ้งไว้ตั้งแต่บ้านแล้วมันน่าจะมีให้ดูนะครับน่าจะได้นะแล้วก็ส่วน
Okay.
G โทรศัพท์เดี๋ยววันนี้เราจับอีกทีนึงวันนี้เราจะมาดูกันว่า G โทรศัพท์ของเราเนี่ยกับ G กูโปเนี่ยรถลิงดำของพี่เนี่ยใน step ลูกเนี้ยมันจะวิ่งได้ดีไหมแต่ว่าหนึ่งเลยนะบอกก่อนนะอย่างนี้สำคัญเลยยางไม่ได้เปลี่ยนนะทุกคนดูดิเห็นป่ะเนี่ยเห็นป่ะยางมันยังเป็นยางเดิมอยู่นะครับมันยังเป็นยางเดิมอยู่เลยยางที่แบบว่ายางติดรถอ่ะคือบอกเลยว่ายางติดรถกับยางที่เราเปลี่ยนเป็นยางแต่งตอนนี้เราซื้อของแบ็คแลกมาแต่ยังไม่ได้เปลี่ยนนะก็คือยางเดิมเนี่ยมันหนักอยู่ประมาณ 17-18 มั้งที่ช่างวันนั้นแต่จำไม่ได้นะแต่บอกเลยว่ายางที่ผมซื้อไปเป็นยางแบ็คแลกที่ใส่กับ xmax นะแล้วแม่งแรงขึ้นผมก็เลยมั่นใจก็เลยซื้อแบ็คแลกมาใช้แม่งเลยแบ็คแลกตอนนี้เราลองชั่งกิโลเทียบกับของพีเอรี่แล้วนะครับพีเอรี่ก็จะหนักอยู่ที่พี่แบงค์ใส่นะหนักประมาณ16โล16โลหรือ16อะไรไม่รู้มันเป็น16อ่ะ16จุดอ่ะเอาง่ายๆนะเทียบเปรียบเทียบสเกลอย่างนี้แล้วกันมันเป็น16ใช่ไหมแต่ว่ายางแบ็คแลกเนี่ยมันแค่13เองคิดดูดิความเบาแบบต่างกันมากอ่ะแล้วถามบางคนถามว่าเฮ้ยพี่แล้วพี่ไม่ใส่พวกล้อโอเวอร์แบบพี่แบงค์เหรอคือตอนนี้บอกเลยมันจะไม่มีตังค์แล้วครับผม <laughs> คือล้อแม่งโคตรแพงเลยล้อนะบอกเลยว่าราคาอยู่ที่ประมาณแบบว่าถ้าแบบหาแบบดีๆเลยนะแบบไม่เจ็บแบบคือคนไม่กดอ่ะคืออยู่ที่ประมาณ 40,000 กว่าบอกเลยว่า 40,000 นี่กูได้แบบรถคันใหม่เลยด้วยแล้วตอนนี้ก็โปรเจกต์หน้าเนี่ยเราก็จะมีโปรเจกต์59ทำเองกันอยู่กับของไอเกมนะครับผมทุกคนก็เดี๋ยวรอติดตามชมแล้วกันแต่ส่วนวันนี้เราก็จะมาหมอบลิงน้อยก่อนแต่วันนี้บอกเลยไม่หมอบแล้วโดดเพราะบอกเลยว่าวันนั้นอ่ะที่หมอบไปอ่ะหน้าไมค์เราอยู่ที่อะไหรนะทุกคนอยู่ที่ประมาณ150แต่วันนี้เดี๋ยวเราจะลองโดดนอนดูนะครับผมว่าโดดนอนเนี่ยมันจะเป็นยังไงแต่บอกเลยว่าโดดนอนในวันนี้มาคันเดียวไม่มีดูดลมเพราะบางคนบอกว่าพี่คลิปนั้นน่ะพี่ที่ขับ xmax อ่ะพี่ดูด650หรือเปล่าโอ้โหทุกคนน้องๆเห็นไหมตอนที่พี่ชะเง้อหน้าขึ้นมาอย่างเงี้ยปุ๊บนู่น650มันไปไกลแล้วแล้วทีนี้บอกเลยว่าผมอะบางครั้งอะถ้าสมมติว่ามันไม่ได้ดูดลมหรอกเว้ยคนดูบางคนบอกว่าเฮ้ยพี่ดูดลมหรือเปล่าอะไรเงี้ยแบบไม่ได้ดูดหรอกบางครั้งถนนมันมีเส้นเดียวใช่ไหมเนี่ยมันมีเส้นอย่างเงี้ยแล้วแบบว่ารถมันก็ไปเรื่อยๆอ่ะแล้วลมมันก็เข้ามาเองอะไรเงี้ยก็ถือเป็นโอกาสฟลุกแล้วกัน แต่ว่าบอกเลยคือวันนี้เราก็จะไปไล่ที่เส้นเดิมนะครับผมก็เป็นทางเลี่ยงเลสซิ่งสำหรับใครที่ดูคลิปนี้แล้วก็บอกเลยว่าเวลาพี่ขับรถเร็วอะไรเงี้ยหรือว่าหวาดเสียวอะไรเงี้ยก็เป็นการแสดงเท่านั้นแหละทุกคนก็ไม่ต้องเอาเป็นเยี่ยงอย่างนะครับผมเพราะว่ามันอันตรายนะถ้าเกิดอะไรมาเงี้ยมันก็ไม่คุ้มกับน้องๆนะครับแต่วันเนี้ยที่พี่ทำกันเนี่ยอยากให้น้องๆได้รับชมคลิปที่มันสนุกมันๆอะไรอย่างเงี้ยและอีกอย่างหนึ่งพี่ก็จะลดความดูถูกด้วยเพราะบางคนแม่งโอ้โหชอบสมัยก่อนอะคือเข้าใจไหมขับรถไม่เป็นอะก็มาด่าดื้อด่านี่ด่านั่นแต่พอขับรถเป็นแล้วมันก็จะอีกแบบนึงอะไรประมาณนี้นะทุกคนนะก็เอาง่ายๆเลยวันนี้เดี๋ยวเราไปเจอกันตรงทางเลี่ยงเลยดีกว่าเพราะว่าลิงดำในวันนี้ขั้นต่ำเลยนะผมขอเลยประมาณอยากจะได้ร้อยสัก104 4 5 150เลยก็ได้อะถ้าได้150ก็ดีเดี๋ยววันนี้มาดูกันว่ามันจะถึงหรือเปล่านะครับทุกคนเดี๋ยวเปิดวาร์ปไปที่ทางเลี่ยงกันดีกว่าไปโอเคทุกคนตอนนี้นะครับผมเราก็มาอยู่กันที่ทางเลี่ยงเลสซิ่งแล้วนะครับผมทุกคนก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองดู G กันดีกว่านะครับผมว่า G ของเราเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่จะบอกเลยว่าน้องๆอาจจะเห็นพี่ใส่หมวกใช่ไหม ใส่หมวกเสร็จปุ๊บใส่กางเกงขายาวแล้วก็มีกระเป๋าคาดหลังผมบอกเลยตอนนี้ผมชั่งแล้วน้ำหนักแม่ง90โลเว้ยแต่ถ้าเกิดว่าถอดทุกอย่างออกหมดนะคือถ้าแบบสมมติเหลือที่หมวกเนี่ยถ้าเหลือแค่หมวกเนี่ยมันจะหนักประมาณ88แต่น้ำหนักผมเนี่ยมันจริงๆแล้ว86นะพอสวมชุดพวกนี้แล้วแบบหนักจัดเลยอ่ะทุกคนก็เอาง่ายเลย G อาจจะหายไปตั้ง 10 G อย่างที่พี่แบงค์กล่าวเอาไว้ก็ได้เพราะว่าวันนั้นเราก็เอา57ของเรามาหมอบแล้วน้องใส่หมอบนะโหแรงมากเลยก็มาหมอบกับพี่แบงค์แต่บอกเลยว่าไอ้เชี่ยลิงก็แรงเหมือนกันแบบวิ่งตีคู่เลยสักพักนึงพี่แบงค์แม่งรถเดินหนีเฉยเลยงงวัดว่าซ่านตอนแรกแม่งขับตีคู่เลยน้องๆเห็นนะแม่งขับตีคู่เสร็จปุ๊บแม่งโดนทิ้งไปเลยแต่ไม่รู้เหมือนกันว่าลิงดำของเราจะเป็นยังไงแต่ตอนนี้พี่จับ G แล้วก็เดี๋ยวพี่วิ่งไปแล้วก็วิ่งกลับนะครับเดี๋ยวมาลองดูกันว่า G ของเราเนี่ยมันจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับน้องๆนะแต่ตอนนี้ก็ไม่มีรถแล้วแป๊บนึงนะครับขออนุญาตไหว้รถแป๊บนึงนะน้องลิงดำขออนุญาตขับรถหน่อยนะครับปึ๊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 บมาทุกคนวันนี้ไอ้เฟรมพร้อมละน้องลิงดำลูกพ่อ ไป ลิงดำโดนมาแล้วลูก ไปแล้ว โอ้ยโอ้เจ็บไข่เอาแล้วจังหวะนี้มาแล้วครับผมรอไปที่มือหนึ่งรอไปที่มือหนึ่ง ไปแล้วโอ้โหเจ็บไข่จัดไปแล้วครับผมจังหวะนี้ถ่ายไปนิดหน่อยน้องลิงดำโดดไปแล้วเจ็บไข่น้องลิงดำโดดไปแล้วครับผมเอาละครับผมเอาละหน้าไปอยู่145แค่ครึ่งสะพานเท่านั้นแค่ครึ่งสะพานเท่านั้นไปแล้วไปแล้วโหหมวกมันใหญ่เกินว่ะทุกคนหมวกมันใหญ่จัดอะครับน้องๆเอาละหน้ามาอยู่150แล้ว150แล้ว หมวกมันหนักจัดอะทุกคน151เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้ ยแป๊บหนึ่งนะทุกคนแม่งเจ็บไข่จัดเลยว่ะทุกคน โอ้อันนี้ก็วิ่งมารันแรกนะมาเจ็บไข่มาน้องๆก็เดี๋ยวรอบนี้นะเดี๋ยวนั่งนอนดีๆเลยเดี๋ยวกลับไปทีเดียวเลยก็เมื่อกี้คือบอกเลยว่ารถมันแบบว่ารถผมอารมณ์มันแบบไม่รู้เร็วขึ้นหรือยังไงนะแต่บอกเลยว่าโดดนอนอ่ะมันวิววิวเว้ยทุกคนเข้าใจอารมณ์ป่ะ <laughs> พอโดดนอนเสร็จปุ๊บอ่ะรถมันวิววิวเว้ยเอางี้เดี๋ยวเราดูจีกันเลยรอบนี้อันนี้แค่แบบว่าโดดยังไม่เต็มเลยนะคือยกก่อนนะทุกคนเข้าใจป่ะแบบ142อ๋อ ยังไม่แรงผมบอกเลยว่ามันยังไม่แรงพอไว้ทุกคนเอาใหม่รอบนี้เดี๋ยวเราจัดหนักยาวๆเลยไปฝั่งนู้นดีกว่า ไปแล้วไปแล้วอ๊บ ไปแล้ว ลิงดำลูกพ่อ โอ้โหใส่เกียร์ไม่เต็มเมื่อกี้ผิด ไปแล้วลิงดำลูกพ่อ เอา ไปแล้ว ลิงดำลูกรัก ฮึบ ฮึบ ปึ๊บ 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 ไปแล้ว มาแล้วจังหวะนี้ เอา เอาแล้วครับผมทุกคนก็เมื่อกี้ หน้าไม้น้อยจัดเลยอะทุกคนหน้าไม้อยู่ที่ เมื่อกี้ที่ดูนะประมาณ154เองเฮ้ยทำไมรถผมมันแบบแปลกๆ มันเหมือนกับว่าโดดนอนกับไม่โดดนอนตอนนี้มันเหมือนข้อมูลลูกนี้แม่งไม่ work ว่ะทุกคนสงสัยต้องกลับไปบอกพี่แบงค์แล้วว่าข้อมูลลูกนี้ดูทรงแล้วเนี่ยน่าจะไม่ work แล้วก็อีกอย่างเลยคือเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนยางนะครับเปลี่ยนยางเสร็จแล้วปุ๊บเราก็จะมาโดดนอนพร้อมเกมเอางี้เดี๋ยวผมขอดู G ก่อนนะตอนนั้น run แรกครั้งที่แล้วที่เรามาวัดเนี่ย135ใช่ไหมแต่บอกเลยว่า G แม่งขึ้นมาโคตรเยอะ143เองทุกคนน้อยจัด143เองนะครับทุกคนนะก็สำหรับในวันนี้คือบอกเลยว่า G แม่งน้อยว่ะแม่งน่าจะสู้ไอ้เกมไม่ได้ทุกคนเลยเกมเปลี่ยนยางด้วยก็สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามใครด้วยสำหรับเมื่อกี้นะครับเป็นการแสดงนะก็วันนี้นะครับไปแล้วเราทุกคนนะก็ขอฝากลิงน้อยลิงดำเป็นอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยก็เดี๋ยวหาเวลาไล่ก่อนนะเพราะว่ารถผมเนี่ยไปทิ้งไว้ร้านอ่ะไม่ได้ไล่เลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยคือผมเนี่ยเอาเบาะไปทำด้วยตรงเนี้ยเอาเบาะไปทำได้นี้มันไม่ทันอ่ะทุกคนเดี๋ยวเราก็ต้องไปทริปเสียอยู่แล้วใช่ปะเราต้องแบกรถไป8 นิ้วอ่ะคือก็แบบว่าต้องขอเวลาไล่เถอะทุกคนนะก็เดี๋ยวรอบหน้าเจอกันบอกเลยว่าต้อง150G แต่ดูทรงแล้วไม่รู้ไหวป่ะนะแต่บอกเลยว่าขออนุญาตกลับไปไล่ใหม่ก่อนแล้วกันนะครับทุกคนนะก็เดี๋ยว EP หน้าเนี่ยต้องแรงกว่านี้ ก็ขึ้นมาประมาณ 7G ก็ถือว่าโอเคนะจากนั่งกระโดดนอนอะไรประมาณนี้แล้วก็ข้อมูลใหม่นะทุกคนไปละเหนื่อยจัดโอ้เจ็บไข่ด้วย